กุลิตครับคนแรกของไทยครับจังหวะนี้กุลิตวิ่งมายิงแล้วโอ้ย
โอ้ย
จิตใจพี่แกทำด้วยอะไรวะแม่งยิงตรงกลาง ถ้ายิงอีกทีแล้วกูจะตบให้
ตรงกลาง
โอ้ย
ยิงตรงกลางเข้าครับ
ครับลุดกุลิตของเวียดนามอิมมอร์ทัลครับคนแรกยิงลูกโอ้ยค่อยๆเหมือนกันครับแต่ตีโมกูตัวพุ่งผิดทางครับ
เข้าทั้งคู่ครับไปดูคนสองของไทยเราครับอองตวนกรีสมัน
เอ้ย
นั่นไง กูว่าแล้ว จิตใจพี่แกทำด้วยอะไรวะ
ยิงกลางสองลูกเลยครับ
แน่เสียวเว้ยเอาครับดักลาสคอสตาของเวียดนามอิมมอร์ทัลไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
นิดเดียว โอ้คนที่สามของไทยครับ ซี อาร์ เซเว่น ถอนหายใจยิงกลางมาสองลูกแล้วและลูกนี้ยิงเสาหู
โอ้โห
คมกริบ
สุดยอดครับเข้าหน้าต่างเลโอเนลเมสซี่ของเวียดนามอิมมอร์ทัลครับเลือกมุมเลือกยิงแล้วแปะลูกนี้ติดเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับ
ไป
จังหวะนี้ไทยยิงเข้าขึ้นแท่นเลยครับปีแอร์เอมเรกโอบามยองยิงเข้า
ไป
ถ้ายิงเข้าลูกนี้มันจะชนะง่ายไปเปล่าวะ
ยิงเข้าเราจะขึ้นแท่นทันทีครับวิ่งมาแล้วยิงโอ้โห้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ ย
ติดเซ
เสยผมโชว์เด็กไปทีเด้
ฟครับแต่ไม่เป็นไรเรายังไม่เสียเปรียบนะ
ใช่ครับเรนาโตซานเชสของเวียดนามอิมมอร์ทัลครับ เจอกับติโมกูตัวของ ที เอ็น พี เรดวิ่งมายิงลูกนี้ติดเซฟเรียบร้อย
เออ
อีหยังวะนะ ยิงยังกับนักบอลไม่ได้กินข้าวแน่
เอาละครับลูกนี้ถ้าเราชนะเราเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายทันทีครับ
ครับผม
และเป็นคีริยันเอ็มบัปเป้ครับ จังหวะนี้ไทยแลนด์ของเราจะเป็นยังไง
โอ้ย
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยิงแล้วเรียบร้อย
โอ้ย ว้า ย
ที เอ็น พี Red ทำได้ครับสุรวิทย์โรจนศิลปินหรือไปเข้าศูนย์สี่พา ที เอ็น พี Red ของเราเข้าสู่รอบสุดท้าย อี เอ ซี ซี และนี่ครับคอนเซปต์เดิมของพวกเขา
คีนไม่ได้เล่นครับผม
คีนไม่ต้องเล่นนี่คีนเดินมาเขินเลยโอ้โหแล้วนี่ครับผิดหวัง
<laughs> อุ้ย
คือพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยถามว่าผิดหวังมันต้องผิดหวังอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สรุปผลการแข่งขัน ที เอ็น พี Red จากไทย ชนะ เวียดนาม Immortal